สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางนะช่อง YouTube ด้วยกันเราจะทุกคนทุกท่านที่มารับชมแนวทางและกลับมาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้า อ่ามื้อนี้ก็ มาพบกับแนวทาง หวยลาวพัฒนาจะลาวพัฒนาวัน จันทร์วันที่สิบสองเดือนแปดจะเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าสำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวจ้าสำหรับลาวพัฒนาช่วงนี้แอดจอยลงให้สองสูตรจะมีเม็ดเดียวแล้วก็ สูตรดังเดิมตามที่เคยลงให้ตามปกติเลยเนาะอ่ะมักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นเนาะจ้ะแต่ก็อย่าลืมไปเบิ่งอ่าสูตรที่เคยลงให้ประจำเนาะจ้ะสูตรดังเดิมเนาะจะได้เด่นตัวใดแบบใดก็ลองลองเข้าไปเบิ่งเนาะจ้ะเผื่อมี ตัวที่ตรงใจได้แบบใดได้ตรงกันหรือบ่อันนี้ก็ สามารถรับชมได้เนาะจ้ะ แต่ก่อนเฮาสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของวันจันทร์มื้อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปวันศุกร์ที่ผ่านมากันก่อนจ้ะสำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮาให้ตัวใดไปแน่เพื่อสิได้เข้าใจกันเนาะจ้า ลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของวันที่เก้าเดือนแปดที่ผ่านมาจากวันศุกร์ที่ผ่านมาเม็ดเดียวให้เด่นวิ่งรูดตัวเดียว เด่นแปดวิ่งรูดจ้ะ สำหรับผลจะหกตัวคือ ห้าศูนย์แปดสี่สามหนึ่ง อ่า สำหรับรางหกตัวนี่ก็คือห้าศูนย์ผ่านไปสำหรับสองตัวราง สุดสี่ตัวคือแปดสี่แปดสี่มาตรงๆจ้ะแต่ว่าเน้นผิดตัวเนาะ อันนี้คือรางทั่วไปเลยนะจ๊ะ สุดสี่ตัวนั่นเองจะเด่นแปดวิ่งรูด แปดมาสำหรับบนสี่สามหนึ่งเออสองตัวบนคือสามหนึ่ง อ่าสำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮาวันศุกร์ที่ผ่านมานี่ถือว่าปังจะมาได้แบบตรงๆแปดสี่โอ้โหแต่ว่าเน้นผิดตัวเนาะสำหรับตัวเน้นก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะแต่เน้นบ่ได้เนาะจ้ะเน้นผิดตัว เน้นอยู่สามอ่าแปดเก้าแปดห้า แปดสามแปดสองเข้ามาแปดสี่ตรงๆเลย อ่าสำหรับวันที่สิบสองลุ้นกันต่อจากแนวทางหวยลาวพัฒนาปิดไปวันเสาร์วันอาทิตย์มื้อนี้เปิดมาวันจันทร์สิมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็ รอลุ้นไปด้วยกันจ้า ก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ๊ะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปนอกจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจ้า สำหรับ ลาวพัฒนาวันนี้ให้ไปที่เด่น เด่นตัวเดียวจะเด่นวิ่งรูดอยู่ตัวเดียวเด่นสองวิ่งรูดจ้า จับให้แปดคู่จะเป็นแนวทางจับให้มี สองหก สองเจ็ด สอง แปด สองเก้าจ้ะ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้า สำหรับตัวเน้นจ้า ลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวเด่นสองวิรุธสอง ตัวประกบคู่ขอเน้นไปที่สองห้า สองเจ็ด สองหก สองแปดละกันจ้ะ สำหรับตัวเน้นคือไอ้ตัวเน้นสี่คู่พ่อจ้า อ่าเรียบร้อยจ้ะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮาวันจันทร์มื้อนี้กะประมาณนี้เลยจ้ามักตัวได้ชอบตัวได้มื้อนี้กะฝากนำไปพิจารณาอีกที่หนึ่งละค่ะเนาะจะรับชมไว้เป็นแนวทางจะแนวทางมีเข่าละค่ะมีรุดนะจะผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้า มื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆขอให้มาเด้งๆละกันเนาะจะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า